ห้าห้าศูนย์ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับ E ห้าห้าหนึ่ง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับ E ห้าห้าสอง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ นี่การสะบัดข้อมือนะครับ โอเค ผ่านครับ E ห้าห้าสาม ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามปุ๊บ จะล้มรอบครับเป็นรอบ ชดเชยทิศทางนะครับ ผ่านครับ E ห้าห้าสี่ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงาม หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ ชมคลิปสอนขว้างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ